E-FARM LAMPHUN นี่ อันนี้แม่เฒ่า E-FARM LAMPHUN นะครับ กำลังตักข้าวต้มไก่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย โอ้โห ไม่หยุดเลยนะครับ วันนี้ลูกชายอาการไม่ครบ 32 ประการ ทำได้แค่ข้าวต้มไก่นะฮะ ไก่นี่เราเลี้ยงเองนะครับ นะฮะ เลี้ยงจากเศษอาหารแล้วก็แหนแดง แล้วก็ข้าวที่เหลือจากเรากินนะฮะ นี่ เมื่อวานจัดการไปตัวหนึ่ง ไก่ของเราเป็นไก่ดำผสม ลูกผสมกับไก่พื้นเมือง ก็เลยรสชาติหวานอร่อย วันนี้ทำข้าวต้มไก่ฟักทอง ให้แม่เฒ่ากินตอนหน้าหนาว ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยฮะ ไม่ยอมหยุด อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยดี โอ้โห อร่อยกินเยอะๆนะครับ ข้าวต้มไก่ฟักทอง นี่ อาจจะดูเหลืองๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราบดฟักทองใส่เข้าไปด้วย เป็นเหมือนโจ๊กในข้าวต้ม ไก่ก็ตุ๋นจนหวานเปื่อยนะฮะ ให้แม่เฒ่ากินตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยนะฮะ ส่วนลูกชาย ลูกชายก็กินต้มยำไก่บ้าน นี่ แซ่บๆนะ สองคนแม่เฒ่า วันนี้ที่ E-FARM LAMPHUN